สวัสดีครับ ก็มาถึงเรื่อง Bollinger Band ครับ indicator ใช้บอก ภาวะครับ ภาวะ sideway ครับ ระยะ sideway เป็นหลัก ก็ดึงอุปกรณ์ออกมาแล้วก็ครับ กฎของมันมีอยู่ง่ายๆครับ ก็คือ เมื่อราคาวิ่ง ครับ เมื่อราคาวิ่งเกาะ Bollinger เส้นล่างเกาะอย่างต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็ เกาะอย่างต่อเนื่อง ความหมายมันก็คือจะ มีการปรับตัวครับ ลงแรงๆครับ ลงแรงกว่าเดิมและต่อเนื่องครับผม เหมือนกันครับ เมื่อมีการ Bollinger วิ่งเกาะเส้นบนนั่นก็คือมีการปรับตัวสูงขึ้นครับอย่างต่อเนื่องและแรงกว่าเดิม แต่เมื่อมันอยู่ในโซนกลางๆตัดไปตัดมานั่นก็คือใน เป็นภาวะ sideway ครับ ภาวะคือตลาดไม่มีการแกว่งครับในรอบวันนั้น แล้วก็เราจะสนใจแค่ว่าครับ เราจะสนใจแค่ว่า Bollinger Band นั้น วิ่งแคบหรือไม่แคบ ซึ่งมันเหมือนการให้เราเลือกทางครับ เป็น option ให้เราครับผม ถ้าสมมุติ Bollinger Band วิ่งแคบ มันก็จะไม่ได้หมายถึงว่าราคาจะวิ่งขึ้นหรือลงครับ จะเป็นการ คัดให้ว่าตอนนั้นยังไม่มีแรงซื้อขายมาก แล้วก็ ถ้ามันมีแรงซื้อขายมากๆ ราคาก็จะมีการวิ่งต่อเนื่องครับ เมื่อ หลุดจากครับ หลุดจากโซนแคบๆมาแล้ว หรือ ถ้าสมมุติใช้ trend line ก็คือหลุด breakout ขึ้นไปครับผม หลุดจุดสูงสุดครับในรอบวัน ราคาก็จะมีการวิ่งและปรับตัวอย่างต่อเนื่องก่อน แล้วก็ โดยปกติแล้วเมื่อมีแท่งเทียนครับผม เมื่อมีแท่งเทียน มาทะลุครับ Bollinger Band เส้นบนนั่นก็คือจะเกิดการปรับตัวครับผม ลงอย่างสั้นๆครับ มาที่ Bollinger Band เส้นกลางครับ เส้นกลางจะเป็นเส้นปรับตัวครับผม อย่างขาลงก็เหมือนกันครับผม จะมีการปรับตัวไปเส้นกลางก่อนที่จะลงแรงกว่าเดิมครับ แล้วก็เข็มที่แทงออกมา ก็คือ คล้ายๆเข็มแทงลูกโป่งครับ จากที่มีเทรนอยู่แล้วก็จะเกิดการยุบตัวครับ แล้วก็เข้าไปพักตัวในโซนเดิมๆครับ ในกรอบเดิมๆ พักตัวในโซนเดิมๆครับ จะสังเกตว่า ถ้าสมมุติมัน ถ้ามีเข็มแทงไปแทงมาครับผม ในกรณีที่ว่า Bollinger Band นั้น วิ่งแคบๆ ก็คือราคาจะไม่ค่อยไปไหนครับผม แต่ว่าเมื่อมีการ ปริออกของตัว Bollinger Band แล้วราคาก็จะปรับตัวอย่างต่อเนื่องครับ ครับ แล้วก็ ครับถ้ามีการ ปริออกแล้วราคาจะปรับตัวต่อเนื่องครับผม ส่วนราคาที่พักตัวก็ใช้กฎ แนวต้านที่กลายเป็นแนวรับครับ ซึ่งมันเคยวิ่งขึ้นไปแล้วทะลุไปแล้วเราก็ เกาะกรอบ ไอตัว Bollinger Band ต้องอยู่เหนือครับ อยู่เหนือราคาเดิมโซนเดิมๆครับผม ซึ่งจะหมายถึงการปรับตัวครับต่อไป